สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเดิมนะคะ ก็คือครูดิวติวเลขกับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานหกนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในบทเดิมนะคะ ก็คือบทที่สองนะคะ เรื่องวงกลมนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สิบสามแล้วนะคะ ในหัวข้อย่อยก็คือรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเนื้อหาวันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาทบทวนทฤษฎีบทที่ครูให้จดไปเมื่อตอน หลายๆคาบก่อนนะคะ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ สิบเจ็ด ทฤษฎีบทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะหยิบทฤษฎีบทไหนมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ทฤษฎีบทแรกนะคะที่เราจะใช้กันในคาบนี้นะคะ ก็คือทฤษฎีบทที่แปดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ในสำหรับคาบนี้นะคะ เราจะต้องใช้เรื่องนี้ตลอดคลิปเลยนะคะ ก็คือทฤษฎีบทที่แปดค่ะ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมนะคะ ผลบวกของมุมตรงข้ามจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะอ่ะ สี่เหลี่ยมแนบในวงกลมนะคะ มีสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะ ซึ่งต้องแนบ แนบเลยนะ แนบในวงกลมนะคะ มุมตรงข้ามของสี่เหลี่ยมนั้นน่ะ จะมีขนาดรวมกันแล้วต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นั่นหมายความว่า A กับ C บวกกันแล้วต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และเช่นเดียวกันค่ะ B และ D ก็ต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แต่เดี๋ยวคาบนี้นะคะ เราจะใช้ ทฤษฎีบทที่สาม ก็คือเราเอ่อได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็นสองเท่าของมุมของส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ อ่ะ นักเรียนจดหน้านี้ด้วยนะลูก ไฮไลท์ไว้เลย ถ้าจดไม่ทันก็หยุดคลิปวิดีโอก่อนเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้คำนี้ทั้งคาบเลยนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมแนบแนบในวงกลม อ่ะ เราจะใช้คำสั้นๆแค่นี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม นักเรียนจะต้องรู้แล้วว่ามุมตรงข้ามจะมีขนาดรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เช่นเดียวกัน ฝั่งนี้นะคะ ครูจะใช้คำว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง จะใช้สองคำนี้นะคะ ตลอดคลิปนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาให้หาขนาดของ B C D ก็คือมุม C ตรงนี้นั่นเองนะคะ อ่ะอันดับแรกนักเรียนเขียนโจทย์ก่อนนะคะแล้วก็วาดรูปประกอบให้เรียบร้อยจากนั้นเขียนวิธีทำนะคะแล้วก็ตีเส้นแบบนี้นะคะตีตารางแบบนี้แบ่งสองล็อกเหมือนเดิมก็คือฝั่งข้อความแล้วก็เหตุผลนะคะอันดับแรกนักเรียนรู้อะไรให้ใส่ไปก่อนนะคะอ่ะ บางคนอาจจะทำแค่สองบรรทัดนะคะแต่ว่าอันนี้ครูขอทำให้ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงละกันนะคะก็คือ ขั้นตอนแรกนะคะครูรู้มุม B นะคะมุม B ก็จะเป็น A B แล้วก็ C นะคะเหตุผลข้อที่หนึ่ง A B C นะคะใส่หมวกตรง B นะคะจะได้รู้ว่าเป็นมุม B นะเท่ากับ ห้าสิบ องศา นั่นหมายความว่าที่เรารู้ก็คือโจทย์เขากำหนดมาให้นั่นเองค่ะ นักเรียนก็นำไปใส่ในช่องเหตุผลเลยนะคะว่าโจทย์ กำหนด บางคนอาจจะทำแค่สองบรรทัดนะคะ ต่อไปค่ะข้อสองรู้อีกหนึ่งมุมก็คือมุม A ถูกไหมคะนักเรียนก็เขียนไปเลยว่านักเรียนเนี่ยทราบมุม B A D นะคะ B A D อ่าอย่าลืมใส่หมวกตรง A ด้วยนะคะอ่ะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดองศานั่นแน่นอนโจทย์เขากำหนดมาให้นั่นเองค่ะ อ่าโจทย์กำหนด นะคะทีนี้เขาให้หามุม C ถูกไหมคะ B C D ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะที่เขาให้หานะคะก็นำมาใส่เลยว่าข้อสามมุม B C D นะคะมีขนาดเท่าไหร่เอ่ยมุมตรงข้ามนะคะของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมจะต้องมีขนาดเท่าไหร่เมื่อกี้ ย้อนกลับไปจะต้องมีขนาดรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะฉะนั้นข้อนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะนักเรียนก็นำมาใส่เลยนะคะว่า มุมตรงข้ามนี้แน่นอนหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะเดี๋ยวเขียนโน้ตตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะว่ามุมตรงนี้เขาได้มาจากหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะแน่นอนเลยค่ะคำตอบที่เราได้นะคะก็จะเป็นห้าสิบสององศานั่นเองค่ะ นำมาใส่ตรงนี้ว่าเป็นห้าสิบสององศานะคะเหตุผลเราก็คือจากทฤษฎีบทเนาะก็คือสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมนะคะ เขียนตรงนี้เลย อ่าสี่เหลี่ยม แนบในวงกลม อ่ะเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็นำมาสรุปข้างล่างเลยค่ะว่าที่เขาให้หาก็คือ บี ซี ดี เนาะอ่ามุม บี ซี ดี มีขนาดเท่ากับ ห้าสิบสอง องศาอ่ะโอเคนะคะข้อหนึ่งก็มีอยู่ด้วยกันเท่านี้นะคะถ้านักเรียนคนไหนที่จดไม่ทันก็หยุดคลิปวิดีโอก่อนเนาะแล้วก็จดไล่ให้ทันจากนั้นก็ไปในตัวอย่างข้อที่สองกันเลยค่ะอ่ะตัวอย่างข้อที่สองนะคะเขาให้หาขนาดของมุม ดี โอ บี นะคะเหมือนเดิมค่ะนักเรียนลอกโจทย์แล้วก็วาดรูปประกอบให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นก็เขียนวิธีทำแล้วนะคะแล้วก็แบ่งตารางเป็นสองล็อกนะคะก็คือฝั่งข้อความแล้วก็ฝั่งเหตุผลเหมือนเดิมค่ะสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำนะคะก็คือเขาบอกอะไรมานักเรียนต้องเอาไปใส่ก่อนนะคะข้อหนึ่งเขาบอกมุมนี้มาว่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะมุมนี้ก็คือมุม บี เอ ดี นั่นเองค่ะครูก็นำมาใส่เลยนะ บี เอ ดี นะคะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะคะเหมือนเดิมเลยก็คือโจทย์เขากำหนดมาให้นะคะโจทย์กำหนดหลายคนที่คุ้นชินแล้วนะคะเห็นภาพอาจจะตอบได้เลยนะคะอ่ะข้อสองค่ะอ่าข้อสองเขาให้หา ดี โอ บี ถูกไหม ดี โอ บี อยู่ตรงนี้แต่เรายังหาไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องหามุมตรงข้ามก่อนนะคะใช้ทฤษฎีบทเมื่อตอนต้นคาต้นคาบเลยนะคะก็คือมุม ดี ซี ดี นั่นเองค่ะอ่า ดี ซี ดี นะคะจะมีขนาดตรงนี้เลยอ่า บี ซี ดี นะคะจะต้องมีขนาดมุมนี้กับมุมนี้รวมกันแล้วจะต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะว่าเขาเป็นมุมตรงข้ามนะคะของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมเนาะนักเรียนก็นำมาเขียนว่าหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะมีขนาดเท่ากับหกสิบองศานำมาใส่ตรงนี้เลยนักเรียนจดตรงนี้ด้วยนะคะที่ครูโน้ตเอาไว้เนาะหกสิบองศาเหมือนเดิมเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือโจทย์เขาให้หามุม ดี โอ บี นะคะ ดี โอ บี ก็คือตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นสีอื่นดีกว่าอ่ะสีน้ำเงิน บี โอ ดี ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะเราทราบมุมนี้แล้วว่าเป็นหกสิบองศานะคะกลับไปดูทฤษฎีบท อ่าทฤษฎีบทที่สามก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยจะเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันถูกไหมคะเราก็ไปดูเลยเราใช้ ทฤษฎีบทนี้ได้เลยเขารองรับด้วย ส่วนโค้งเดียวกันคือตรงไหนเอ่ย ก็คือตรงนี้นั่นเอง นี้เลยอ่าส่วนโค้งเดียวกันถูกไหมคะฉะนั้นเมื่อตรงนี้เป็นหกสิบแน่นอนตรงนี้เป็นสองเท่าหกสิบคูณสองตรงนี้ก็จะได้ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานั่นเองค่ะ เนาะ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศา นำมาเขียนตรงนี้เลยข้อสาม มุม ดี โอ บี เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะคะเมื่อกี้เราโน้ตเอาไว้ไว้ขีดเส้นใต้คำว่ามุมที่จุดศูนย์กลางใช่ไหมนักเรียนก็ใส่เหตุผลตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นมุม ที่ จุดศูนย์กลาง อ่ะพอได้อย่างนี้บรรทัดสุดท้ายก็คือสรุปคำตอบนะคะ ก็คือ D O B ค่ะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศา โอเคเสร็จแล้วนะคะข้อสองต่อไปตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะจงหาขนาดมุมกลับ เอ โอ ซี อ่ะครูเขียนอย่างนี้ไว้ก่อน มุมกลับตรงนี้เนาะที่เราจะต้องหา นะคะก็คือ เอ โอ ซี ต่อไปก็คือ มุม เอ โอ ซี ก็คือตรงนี้ อ่า อันนี้เป็นมุมกลับนะคะสีแดงสีน้ำเงินก็คือมุม เอ โอ ซี นะคะต่อไปมุมสุดท้ายที่เขาให้หาก็คือมุม เอ ดี ซี อ๋อ ใส่เอาไว้ก่อน เอ ดี ซี ก็คืออยู่ตรงนี้ นะคะ อ่ะพอนักเรียนเขียนโจทย์วาดรูปอะไรเสร็จแล้วนะคะเขียนวิธีทำเลยแล้วก็ตีตารางเหมือนเดิมนะคะแบ่งเป็นฝั่งข้อความแล้วก็ฝั่งเหตุผลนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราหาอะไรได้บ้างนะคะ สิ่งแรกนะคะเขาให้อะไรมานักเรียนเอาไปใส่ในตารางก่อนนะคะข้อหนึ่ง มุม เอ ดี ซี เอ บี ซี มีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยสิบ องศา นะคะเหตุผลก็คือโจทย์เขากำหนดมาให้นะคะ โจทย์ กำหนด อ่ะพอใส่แบบนี้แล้วเราก็ไปดูว่าเราสามารถใช้มุมไหนได้อีกนะ อ่ะครูเห็นแล้วตรงนี้กับตรงนี้มันอยู่ตรงข้ามกันใช่ไหมคะลูก ตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบฉะนั้นตรงนี้ก็คือสีเขียวเนาะ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเพราะว่าสองคุณคนนี้รวมกันแล้วต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมคะมุมนี้นะคะเอาไปแล้วหนึ่งร้อยสิบ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ เจ็ดสิบ ค่ะอ่ะข้อสองนำมาใส่ในข้อสองตรงนี้นะคะก็คือมุม เอ ดี ซี เนาะ เอ ดี ซี นะคะมีขนาดเท่ากับเจ็ดสิบ องศานะคะเหตุผลก็คือเมื่อตอนต้นคลิปเลยนะคะก็คือเป็น มุม เป็นสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมเนาะ มันอยู่ตรงข้ามกันนะคะฉะนั้นรวมกันแล้วต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ สี่เหลี่ยมแนบในวงกลม อ่า ไปพอรู้มุมนี้แล้วปุ๊บ อ่าครูจะต้องรู้มุมนี้แน่นอนนะคะเพราะว่ามันเป็นยังไง เหมือนข้อสองเมื่อกี้เลยนี่เป็นสีน้ำเงินเนาะ เหมือนข้อสองเมื่อกี้ก็คือมุมตรงนี้จะมีขนาดเป็นสองเท่าของคุณคนนี้ถูกไหมคะตรงนี้นะคะรับไปแล้วเท่าไหร่เจ็ดสิบแสดงว่าตรงนี้ เป็นสองเท่าของคุณคนนี้ เจ็ดสิบคูณสองก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบองศานะคะอ่ะนำมาใส่ในข้อสามเลย ข้อสามก็คือมุม เอ โอ ซี นั่นเอง เอ โอ ซี เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะคะเหตุผลก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางเนาะ มุมที่จุดศูนย์กลาง สุดท้ายนะคะ เมื่อเรารู้มุมนี้แล้วมุมกลับแน่นอนเลยค่ะ วงกลมนะคะคุณสมบัติของมันก็คือมุมจะต้องได้เท่าไหร่สามร้อยหกสิบองศาถูกไหมคะ ถ้าได้สามร้อยหกสิบองศาคุณคนนี้นะคะเอาไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบนักเรียนก็นำมาเขียนเลยว่าสามร้อยหกสิบลบหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะจะมีขนาดเท่ากับ สองร้อยยี่สิบองศานะคะอ่ะนำมาใส่ในข้อนี้เลยข้อสี่ A D C นะคะเท่ากับสองร้อยยี่สิบองศานะคะเหตุผลก็คือเป็นมุม ของวงกลมอ่าเขียนง่ายๆเลย มุมของวงกลมเนาะ อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บบรรทัดสุดท้ายแน่นอนค่ะ นำมาใส่เลย เอ ดี ซี เท่ากับ สองร้อยยี่สิบองศานะคะเหมือนเดิมเลยนะคะสอนสามข้อให้ทำสามข้อเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนแค่ตัวเลขนะคะ อ่ะแบบฝึกหัดเรานะคะก็มีอยู่สามข้อด้วยกันนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน ลงชื่อแล้วนะคะแล้วก็ให้โพสต์ต่อจากชื่อตัวเองเลยเนาะ ทั้งจดแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ส่งในคาบนะคะพยายามส่งให้ตรงตามเวลานะคะเพราะว่าครูแนนเขาจะได้เช็คให้เป็นปัจจุบันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะหวังว่าคาบหน้านะคะก็จะ จดแล้วก็ทำแบบฝึกหัดอันนี้ต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ